ยายสินึ่งหมูใส่เห็ดนางฟ้า เดี๋ยวเห็ดลงก่อนตัดน้ำออกก่อน มันเป็นน้ำยาย ยายออกไว้ หนึ่งหมูใส่เห็ดนางฟ้า พอ ยายจะเอาหมูใส่บัดนี้ นี่หนึ่งเบิดเลยติเนี่ย ยายจะเอาหมูใส่ก่อนเด้อ
อู้มักไปหมู
มักเรียบร้อย
มักใส่หยังแหน่
ใส่รสดีใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่กระเทียมก็พอซอสบ่ใส่ดอก ขันทอดขันผัดค่อยใส่ซอส นี่เป็นหมูหนึ่ง หนึ่งมื้อนี่แหละ กินบ่เบิดก็บ่เป็นหยัง กินไม่หมดก็ไว้กินพรุ่งนี้ก็ว่าได้ กินแต่เขาหนึ่งไม่กินย้ายหนึ่งก็น่า
แซ่บบ่
อ๋อซื้อของเขาน่ะแซ่บดีล่ะ สี่สิบบาทได้สองชิ้นถึงตัว อันนี้หลายชิ้นได้นี่ ซื้อแค่ร้อยกว่าน้อยๆนึงอ่ะ ร้อยกว่าบาทเล็กๆนึง เทียมใส่ก่อน ยายจะปิดไว้เด้อบัดนี้เด้อ ยายจะเอากินเตา เนี่ย ตั้งยายเทียงบ่
เอาไปโดนมัน
โอ้ยไว้โดนแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวยายเปิดเบิ่งก่อนเด้อมันสุกไปนี่
โอ้อายขึ้น
อู้ อุ้ยแข็งอยู่ ตัวนึงสิบ่แข็งอันเนื้อนี่แข็ง จักหน่อยก่อน แป๊บๆก่อนค่อยเอาเว้นอยู่ดอก ยายสิตำน้ำพริกสดจิ้มหมูหนึ่งเด้อนี่เด้อ ปิดกวนลง ตำละลายเติบก่อนมื้อนี้ พริกสดพริกสดพริกแดกพริกน้อยเขาเอิ้นพริกน้อย
อืม หอมซี หอมซีก็มี
ผักชีผักหอมมีเรียบร้อยมะนาวเรียบร้อย โอ้ยหนาวบายยังบ่ถึกแล้ว อาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วนี่นี่ บ่อาบบ่ได้ อาบแล้วสบาย สระผมพร้อมป่ะ อาบแล้วก็บ่หนาวเท่าไหร่
คือบ่ต้มน้ำอาบ
อืมไม่อาบไม่อาบน้ำต้มไม่ชอบ อาบน้ำต้มมันแงกกู ตัวเหี้ย อาบน้ำเย็นอาบแล้วอุ่นดี ไม่เห็นจักอาบออกมาแล้วเรียบร้อย สาหัวพร้อม ยังบ่เป็นหยัง อุ้มคนอยากซัก <laughs> ยันอาบน้ำยินอยากซัก ยายบ่อยากดอกยาย ยายอาบเรียบร้อยของยายแล้ว ไปเบิ่งได้หลายไป ทำได้หลายติดกัน มันอร่อยดีอยู่ดิพริกสด พริกแด่ตัวนี้เขาเอิ้นพริกน้อย อันนี้น้อยแท้ดินี่ ใส่กระเทียมลงไป พอ มันทำเบิดก็พอกระเทือน วันนี้ถิ่ม ยายจะตำกันเลย มันจะปรุงใส่ปลา ตำละเอียดจักหน่อยก่อน อู้หอม หอมห่วยๆอยู่ นั่นแหละ ปวดแขน
อยากแล้ว
อ่าพอแล้ว ยายสิโรยหอมลงเอาเบิดนี่ล่ะ หอม อืมปิดไป ขอน้ำปลาลง เอาน้ำปลาไปอยู่ข้างใดวะ เดี๋ยวหาหม่องเปิดมันก่อนเออ ขอผงชูรสก่อนเด้อ ขอผงนัวก่อน ขอช้อนก่อน โอ้ใส่น้ำปลาอีกก่อน พอ ขอมะนาวใส่ อืมมะนาวหน่วยใหญ่ดีเลยว่ะ ขอมะนาวใส่ก่อนเด้อ อืมสมๆเผ็ดๆเลย ได้แกะมันกัน อืมจ้ะ <coughs> สมๆเผ็ดๆ <coughs> ให้เปิดเบิ่งก่อนเด้ออู้ยมันสุกแล้วปานนี่ สุกเรียบร้อย เบิ่งน้ำก่อนอู้น้ำจะว่าแห้งเหรอ เปิดกันเด้อสิซอยหมูจิ้มแก้วบัดนี้เอาสกีปอกก่อนโอ้พี่ฮ้อนเถอะเนาะ
โอ้หนึ่งลายตัวนี้
อู้ หลายนะกินบ่เบิดหนึ่งมื้อเช้ากินมื้อเช้าอีก พอก่อน ตายมันดังจังจัน อ่าปิดไว้ก่อน อู้ฮ้อนใช่ปะ เดี๋ยวยายจะซอยกัน ให้พี่เอามาออกให้แน่ อืมเปื่อยดีแท้เนาะ เดี๋ยวขอชิมกันเด้อมันเปื่อยบ่ อืม อร่อยอร่อย อืม วางก่อนสูมือบ่ได้หรอก มันห้องบายง่ายกว่า อืม อืมกินดีเด้อหมูบ่ได้อะ หมูกินจิ้มแจ่ว
ไอ้เจียวเห็นบ่
นี่ล่ะแจ่ว
เจียวซีฟู้ดตัวนี้
อืม <laughs> จักซีฟู้ดบ่ซีฟู้ดดอกแม่บ่ฮู้ดอก เขาเอิ้นแบบใดบ่ซีฟู้ด <laughs> เอิ้นแต่บักพริกน้อย ตำพริกสด จิ้มหมูกับข้าวเหนียว เด้อกินข้าวกับยายเด้อนี่เด้อนึ่งหมูจุ่มแก้วสดก่อนพริกสด อืม สุดยอดสุดยอด
เปื่อยดีวะ
เลย เลยดีดีแซ่บซ้ำ
มีหยังเนี่ยเห็ด
เห็ดก็มีนี่ นี่เห็ดนางฟ้า อืมแซ่บ สุดยอด